และแล้วว่านก็นอนแช่น้ำร้อนอย่างสบาย
ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ซ้อมไว้ครับ ซ้อมไว้ เพราะว่าพวกเรา Dream Team จะชวนคุณไปนอนอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่ญี่ปุ่นนู่นนะครับ ไปด้วยกันนะครับ
UBC Club และ Fantasia Travel ร่วมกับทัวร์เอื้องหลวงการบินไทย ชวนคุณตะลุยแดนอาทิตย์อุทัยกับเหล่านักล่าฝัน Dream Team ในไทย Exclusive Trip with AF ตอน
Dream Team Dream Tour in Japan.
โอกาสแรกที่ UBC Club จะพาแฟนคลับกอดคอ AF1 และ AF2 ท่องดินแดนซากุระกับ 14 นักล่าฝัน พร้อมชมมินิคอนเสิร์ตของ Dream Team แบบส่วนตัวส่วนตัวกับ Dream Team ที่ประเทศญี่ปุ่น 11-16 พฤศจิกายนนี้ รีบสมัครด่วนวันนี้ที่ 022784022 หรือติดตามรายละเอียดได้ที่ www.ubctv.com ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แต่ต้องรีบเพราะรับจำนวนจำกัด จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนช้าหมดอดไปนะครับ ร่วมตะลุยญี่ปุ่นกับ Dream Team โดย
ว่าน
อืม
แกจะหมดแล้วอ่ะ
อืม
ให้พี่ลงบ้างดิ
ขออีกการหนึ่ง
เฮ้ยพี่ยังไม่ได้แช่เลย
อืม
ขอแช่บ้าง
ร่วมแช่น้ำแร่ onsen ที่ประเทศญี่ปุ่นกับ
อืม
Dream Team ด้วยสิทธิพิเศษเหนือใครที่ UBC Club ที่เดียว
พี่ยังไม่ได้แช่เลยนะ
ยังไม่ต้องหรอก
เดี๋ยวพี่ไปญี่ปุ่นแล้วเดี๋ยวพี่แช่ไม่เป็นไง